ขอบคุณสำหรับการโดเนทจากคนดูทุกคนนะครับ ที่โดเนทเข้ามาขอบคุณนะครับ ผมจะทำคลิปนี้แบบว่าเชิงรีวิวเกมแล้วกันนะครับ ผมก็พูดบ่นๆไปบลาบลามาเกมก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เป็นภาษาไทย นี่ไงเริ่มเป็นภาษาไทยแล้ว ผู้บ่าวคนนี้ก็รู้สึกหัวเขารู้สึกได้ถึงตักนุ่มๆของผู้สาวที่เนื้อแน่นๆ อู้บักแตงโม มนุษย์ได้ยินฉันไหมมันสบายดีกับฉันอยู่ในสวรรค์ ผมตอบอะไรดีอะคงไม่สบายอยู่แล้วผมว่าอ่ะอยู่ในสวรรค์แล้วกัน เฮ้ยกำลังพูดถึงอะไรอ่ะมีใครเอาไม้ฟาดหัวคุณเนี่ย ว้าวแม่สาวผมขาว น้องชมพู น้องแกชื่อ น้องน้องนุ้ย น้องหัวขาวชื่อน้องซุยซุย ไม่รู้อ่านว่านุ้ยหรือเปล่านะ อ่านไม่ออก นี่ผู้สาวหัวขาวซุยซุยบอกอย่าแนะนำตัวโง่แบบนี้สิ ฉันชื่อซูซุยไม่ใช่ชื่อซุยซุย ชื่อซุยซุยก็น่ารักนะ เล่นไปเขินไป น้องนุ้ยถึงกับหน้าเวอร์เลย นี่ได้เวลาตั้งชื่อแล้ว ผมจะตั้งชื่อว่าต๋อง ชื่อทุกเกมผมตั้งว่าต๋องหมดเลยแหละ ชื่อน่ารักดีต๋อง ฉันชื่อต๋อง เรียกฉันว่าต๋องนะ พี่ต๋องสงสัยว่าทำไมต้องเรียกฉันว่ามนุษย์ อืม แล้วทำไมถึงเรียกฉันว่ามนุษย์ล่ะ เราคือมัจจุราช เป็น Grim Reaper โอ้ กดข้ามไปดีกว่า ผมเล่นช่วงนี้ไปแล้ว ไอ้นี้ช่วงนี้เหมือนเหมือนแบบว่าซูซุย ไม่รู้นะผมอ่านว่าซูซุยอาจจะแบบเหมือนนุ้ยก็แบบหยอกว่าเฮ้ยนี่รักแรกพบตกหลุมรักมนุษย์แล้วหรือเปล่า เลย น้องซูซุยถึงกับเขินเลยน้องนุ้ยหยอก น้องซุยน่ารักคุณผู้ชมว่าน้องเขาน่ารักหรือเปล่าล่ะ เอาผมว่าน่ารักแล้วกัน เธอน่ารักมากเลย เอออะไรเนี่ย ถามเหรอ ฉันบอกคุณแล้วไปได้แล้ว มีคำถามบางอย่างมาว่ามา ฉันมาที่นี่ได้อย่างไร คุณสองคนเป็น Grim Reaper จริงเหรอ คุณอายุเท่าไหร่ นั่นคือทั้งหมดที่อ๋อไม่ไอ้นี่นั่นคือทั้งหมดที่คือไม่ถามแล้ว ฉันมาที่นี่ได้อย่างไร ประตูมิติได้เปิดออก ร่างคุณก็โผล่จากประตูมิติ อะไรนะ วาร์ปเหรอ ผมก็ต้องไปเล่นตอนกลางคืนนั่นแหละ กลางวันผมไม่ชอบเล่น เสียงรถ เด็กแง้นมันเยอะ อ่า ผมว่าจบไปเท่านี้แล้วกันให้คนดูไปเล่นเองนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ